สวัสดีครับผม Bundit Ungrangsee วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคความสำเร็จอีกแล้วนะครับ เทคนิคนี้เนี่ยสำหรับทุกคนนะครับทุกคน ไม่ ผมจะพูดเรื่องของการเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้นำคนนะครับและเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับทุกคนไม่ใช่คุณอย่าไปคิดว่าผู้นำคือตำแหน่งนะครับไม่ใช่ตำแหน่ง ผู้นำเราทุกคนเป็นผู้นำถ้าคุณทำตัวให้เป็นแสงสว่างนั่นคือใครเจอคุณแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับรู้สึกดีกับชีวิตขึ้นมาเขารู้สึกมีแสงสว่างในใจขึ้นมาเนี่ยคุณก็เป็นผู้นำแล้วหรือว่าในที่ทำงานเนี่ยถ้าคุณเหมือนกับแต่แม้คุณจะเป็นคนเพิ่งเข้าไปทำงานอายุน้อยๆเขาเพิ่งเข้าไปทำงานแล้วในองค์กรมีแต่การเมืองมีแต่เรื่องของคนคิดลบแต่คุณเริ่มที่จะเปล่งแสงสว่างคุณเริ่มที่จะเป็นคนคิดบวกแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยดีขึ้นเนี่ยคุณก็เป็นผู้นำแล้วนะครับ เรื่องนี้ฝึกไว้ตลอดชีวิตเลยเราต้องการอยากจะเป็นที่แสงสว่างผมต้องการให้ทุกคนเนี่ยเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนนะครับตัวผมเองก็ฝึกวิธีการทำเป็นผู้นำเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เริ่มเป็น conductor นะครับอายุประมาณ18แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะเก่ง เป็นคนที่แบบไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยอย่าว่าแต่เป็นผู้นำยืนคุมวงฝรั่ง เป็นร้อยคนเนี่ยยังทำแค่ยืนหน้าชั้นในห้องเรียนของตัวเองนะครับในเมืองไทยนะครับก็ยัง ขาสั่นไปหมดแล้วนะครับพูดอะไรไม่ออกแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครสนใจผมด้วยแล้วในห้องนี้ก็เลือกทุกคนถ้าเลือกคนเป็นหัวหน้าก็เลือกคนอื่นนะเพราะว่าเขามองไม่เห็นไม่มีใครรู้จักไม่มีใครสนใจอ่ะพูดง่ายๆโอเคผมอยากจะให้ทิปของการเป็นผู้นำอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ เราต้องนำตัวเองก่อน นั่นสำคัญอย่าเพิ่งไป พยายามที่จะโน้มน้าวใครอะไรเยอะแยะ แต่ว่าเราทำตัวเองให้เก่งก่อนเราทำตัวเองให้ดีก่อนทุกอย่างเริ่มจากภายในนะครับ เมื่อคุณทำตัวให้เป็นคนที่มีคุณภาพเยอะๆเนี่ย คนอื่นอยากจะมาตามเราเองไม่ว่าคุณจะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตามเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อ2นะครับที่อยากจะ แชร์ให้ก็คือว่า พูดแต่เรื่องที่ดีๆพยายามที่จะไม่ว่าใครจะอยู่รอบตัวคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในครอบครัว เวลาใครที่จะชอบพูดแต่เรื่องอดีตที่มันแย่ๆขุด ยกอดีตขึ้นมาหรือว่าพูดแต่เรื่องข่าวลบๆหรืออะไรต่างๆเหล่านี้คุณไม่ต้องไปตามเขานะครับ คุณสามารถทำตัวเป็นผู้นำได้คุณสามารถเปลี่ยนเรื่องได้เรื่องนี้มีคนเขียนถามผมเข้ามาใน Facebook ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเขาเจอที่บ้านไงเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เรารักเขาเป็นคนคิดลบทำไงดี ผมก็บอกว่าคุณไปตามเขาทำไมล่ะ เวลาเขาพูดเรื่องนั้นนะคุณก็หาวิธีเปลี่ยนเรื่องพูดสิจ๊ะคุณก็เปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องอื่นที่มันบวกขึ้นคุณสามารถที่จะเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็หลายคนไปทำอย่างนี้นะครับก็ได้ผลดีมากแล้วก็มาเล่าให้ผมฟัง อย่างดีนะครับคือเราสามารถไปอยู่ที่ไหนแล้วก็กลายเป็นคนที่ แสงสว่างให้ที่นั่นเป็นแสงสว่างได้ไหมคุณเดินเข้าไปในห้องที่มืดห้องเหมือนกับคุณเป็นแสงสว่างที่ทำให้ห้องนั้นมันสว่างขึ้นมานะครับเหมือนคุณไปเดินไปอยู่ในช่วง กลุ่มคนที่คิดลบๆแต่เมื่อเขาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกดีขึ้นเขารู้สึก ดีใจเขารู้สึกเนี่ยมีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะครับคนส่วนใหญ่ผมบอกให้เลยมีแค่สองเวลาเขาคิดลบเนี่ยหรือเวลาเขาโกรธหรือเวลาเขามี action อะไรที่ไม่ดีเนี่ยมีมาจากแค่สองอย่างคือ ไม่ใช่เวลาคนเขาทำอะไรเนี่ยมาจากที่ที่สองอย่างคือไม่มาจากความรัก ก็มาจากการ ขอร้องขอความช่วยเหลือร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าข้างในไม่ว่าถ้าเกิดบางใครทำอะไรที่น่าเกลียดน่าเกลียดหรือว่ามี action อะไรที่น่าเกลียดน่าเกลียดแบบว่าไม่ดีไม่ดีอะไรนี่นะครับ ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาลองขอความช่วยเหลือมีความไม่ขาดอยู่ภายในเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเมตตากับเขานะครับโอเคสรุปแล้วนะครับก็ขออวยพรทุกคน ให้เป็นผู้นำในสังคมเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนนะครับทั้งที่ทำงานและที่บ้าน ขออวยพรนะครับสวัสดีครับ อ๋อลืมไปนะครับหลังจากที่ได้ปิดคลิปเมื่อกี้นี้ไปแล้วเนี่ยก็ลืมไปว่าอยากจะให้ทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้นี่มันเจ๋งสุดๆนะครับเป็นหนังสือที่ผมอยากจะเขียนมาหลายปีแล้วเขียนเสร็จแล้วก็หลายปีเหมือนกันแต่ว่าไม่ยังไม่ได้ออกเพราะว่าตั้งคิดชื่อไม่ออกนะครับคิดชื่อไปคิดชื่อมาก็เลยตั้งชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ภาค3นะครับมันเป็นหนังสือหรือซับไตเติลว่านำอย่างไรได้ร้อยเท่าหนังสือเล่มนี้รวบรวมเคล็ดลับการเป็นผู้นำของผมนะครับถ้าใครต้องเป็นผู้นำกับคนอื่น หรือว่า ไปรับตำแหน่งใหม่ แล้วไม่รู้จะทำยังไงที่จะนำลูกน้องได้ที่จะให้ลูกน้องเชื่อฟังเราเนี่ย ผมเนี่ยขอแนะนำให้อ่านเล่มนี้ ผมเรียนรู้จากการเป็นผู้นำจากการในระดับโลกเลยคือคุมออเคสตรามาเป็นหลายร้อยวงแล้วทั่วโลกนะครับเล่มนี้กลั่นมาจากประสบการณ์กลั่นมาจากมันสมองของผมในเรื่องของ leadership หรือการเป็นผู้นำนะครับหากันได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปถ้าหาไม่เจอก็ www.bundit.org นะครับ /shop bundit.org bundit.org นะครับสุดท้ายนี้ขออวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ